ตกที่นั่งถูกกล่าวหาเป็นมือที่3ดาราสาวเคลื่อนไหวด้วยโพสต์เด็ดขยี้ใจ หลังตกเป็นข่าวถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่3ขยี้คู่จิ้นนุกปายให้ต้องพังทลายลง ล่าสุดดาราสาวอาย ปรียานัฐที่ถูกชี้เป้าว่าเป็นสาวที่นักร้องหนุ่มนุกธนดลพาเข้าบ้าน มีการออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก หลังเกิดดราม่า โดยโพสต์ภาพวันสบายๆ ขณะไปเที่ยวคาเฟ่ พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆ แต่ความหมายลึกซึ้งระบุว่าขอบคุณความไม่มีที่ทำให้รู้วิธีลุกขึ้นสู้ ด้านชาวเน็ตส่วนใหญ่ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวอายและคอยสนับสนุนผลงานอยู่ตรงนี้ แถมยังกดไลค์ปาหัวใจให้รัวๆ